สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กับวันนี้ไอ้ฆาตกรต่อเนื่องปีสองเอมาแล้ว ผมได้เอาสุดยอดปืนที่แบบประสิทธิภาพที่สุดในเกมนี้นะครับ ปืนอ้วก ปืนนี้โคตรโกง ใช้ได้ทุกสถานการณ์จริง ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นสุดยอด Silent Assassin จริงๆอ่ะ ไม่ควรใช้ครับ แต่ผมไม่ได้เป็น เอาจริงนะ ถึง The Sensor เนี่ย มันจะปิดบังหน้าตาไว้อะแต่คุณดูโครงเงาอะดูโครงเห็นเห็นก็รู้ว่าใส่เสื้อน้ำเงิน ใส่แว่น ผมทรงเขาเรียกเขาเรียกทรงอะไรอะทรงกะลาแต่ไม่เคยดูลักษณะงั้นนะแล้วแบบ เนี่ย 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 จบเซ็นเซอร์ทำไมก่อน
Will challenge their
<laughs> ปักปักการาคานั้นเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีใครสังเกตเลยเหรอ เอ ปิดประตู เซ็นเซอร์มานี่ เรียบร้อย แล้วสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่า The Sensor หน้าตาเป็นไงอ่ะไม่มีทางนะครับมันมีทางที่จะรู้ได้ แบบเห็นหน้าชัดๆเลยอ่ะ เห็นอย่างนั้นนะ โอ้ อ่ะ โอเค อ่ะเนี่ย คอมเครื่องนี้ครับ เรียบร้อย เอากล้องส่องเลยอ่ะ เพื่อความชัดเนี่ย ชัดแจ๋ว แจ่มแจ้งเลย ก็ประมาณนี้
จบ